วันนอร์ประกาศด่วน ลั่นไม่ลาออก วันที่ สิบแปด กันยายน ที่รัฐสภา นายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีนายสามารถเจนชัยจิตรวนิช อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม โพสต์เฟซบุ๊ก ระบุได้ยินกระแสข่าว นายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร จะลาออกจากตำแหน่งจะลาออกจากตำแหน่ง เพราะมีปัญหาสุขภาพ โดยได้บอกว่าไม่มีเหตุผลใดที่จะทำเช่นนั้น ที่ผ่านมาทำงานเต็มกำลัง ไม่มีวันหยุด มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เสาร์อาทิตย์ก็ทำงาน ทำอย่างเต็มที่ ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน สื่อมวลชนก็เห็น นายวันมูหะมัดนอร์ มะทากล่าวต่อว่า ยืนยันไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แข็งแรงดี แล้วจะลาออกเพราะอะไรไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากไหน และตนไม่ได้ทำผิดอะไร ส่วนจะเป็นกระแสข่าวมาจากสัญญาณฝ่ายการเมืองหรือไม่นั้น ไม่ทราบว่าสัญญาณการเมืองที่ว่าหมายถึงอะไร ยืนยันว่าไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่ง การขึ้นมาเป็นประธานสภา ไม่ได้ไปขอร้องให้ใครเลือก แต่มาตามวาระความจำเป็นของบ้านเมือง ทั้งนี้ได้มอบหมายให้นายคัมภีร์ดิษฐากร โฆษกประธานสภา แถลงชี้แจงในเรื่องนี้แล้ว ประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าว